สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสาวกิติมาติรเศรษฐเสมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย ร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวัง และป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนกระบวนการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมืองชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยนายธนูสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม มอบหมายให้นายชวลิตชมพูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายประกาศสิทธิ์สุวทอง นักวิชาการแรงงาน ออกตรวจแรงงานในระบบในเขตพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศาและอำเภอชานุมาน พนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานจำนวน สาม คำสั่ง เฝ้าระวังและติดตามสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราว และมีแนวโน้มที่จะเลิกจ้างจำนวน สาม แห่ง ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีการบริหารแรงงานสัมพันธ์ด้วยระบบทวิภาคีจำนวน สอง แห่ง ส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทยและความรับผิดต่อสังคมด้านแรงงาน ซี เอส อาร์ จำนวน สาม แห่ง และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีระบบการจัดการที่ดีในภาวะวิกฤตจากโควิด สิบเก้า จำนวน สอง แห่ง มอบหมายให้นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ บรรยายให้ความรู้ในโครงการสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อม รองรับสังคมสูงอายุ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุ ของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญโดยบรรยายในหัวข้อ การคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุ และความปลอดภัยในการทำงาน รุ่นที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมสำนักงาน องค์การทหารผ่านศึก ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน รุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมเทศบาลปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศา และรุ่นที่สาม ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลไม้กร องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กร อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ
สสค อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน